นี่นะครับเป่าบ่อบาดาลลึก100 เมตร สายลม100 เมตรนะครับเหลืออยู่ประมาณสักไม่ถึง10ไม่ถึง5 เมตรนะครับ ดูน้ำที่ออกมาครับแรงลมเยอะมากแรงลมดีมากเลย เป่าน้ำออกมาได้ไกลมากนะครับลึก100 เมตรนะครับบ่อนี้นะครับบาดาล เป่าโดยใช้ปั๊มลมตัวนี้นะครับของไดเซน4แรง3สูบ300 ลิตรนะครับ เอาอยู่ครับตัวนี้เอาอยู่เลยเป่าได้แรงดีมาก น้ำที่เป่าออกมาครับมีตะกอนดำอยู่ครับครับในถังนะครับ ตอนนี้ล้างมาประมาณสัก3 ชั่วโมงนะครับคิดว่าต่อไปน่าจะ ล้างต่ออีกนิดหน่อยนะครับเพื่อจะให้ตะกอนหมดออกจากบ่อ นี่ครับน้ำกำลังขึ้นมา ดูความแรงน้ำครับ นี่ครับความแรงของน้ำที่ปั๊มเป่าออกมา เป่าโดยใช้ลมนะครับ หมดแล้วครับสายลม100 เมตรหมดแล้วครับ ดูความแรงน้ำที่เป่าออกมาได้ครับ สุดยอดแรงมาก ดูนะครับพุ่งออกไปประมาณ 3-4 เมตรนะครับลักษณะตกนู่นไปตกกลางถนนนะครับ นี่ครับดูน้ำที่ออกมาพ่นออกมา ดูใสๆอย่างนี้นะครับแต่ข้างในเป็นเต็มไปด้วยตะกอนครับต้องตักใส่ถังดูครับถึงจะรู้ นี่ครับความดำ มาแล้ว ตอนนี้การทำงานของปั๊มลมตัดไปแล้วครับ เดี๋ยวพอระดับความดันลดลงเดี๋ยวตัวเครื่องก็จะทำงานใหม่ ดูน้ำครับที่ออกมา ความแรงของน้ำเนี่ยนะครับโน่นโน่น โน่นโน่น3 ถึง 4 เมตรนะครับพุ่งไป โน่นถึงถนนนะครับท่อต้องเอามือจับนะครับไม่เอาจับไม่อยู่นะครับไม่อยู่มันสะบัด เดี๋ยวจะเกิดการแตกหักได้นะครับสำหรับท่อเป่าตัวนี้ใช้ขนาดท่อนิ้ว2 หุ่นนะครับ8 90 เมตรแล้วก็เหลือลดโหลดลงมาเหลือ1 นิ้วนะครับ